ต่อกันที่เรื่องความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐนะครับซึ่งล่าสุดทางผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสหรัฐว่าตอนนี้ดูจะมีความบ้าคลั่งมากขึ้นหากเทียบกับเมื่อก่อนซึ่งก็เป็นการตอบโต้นะครับที่รัฐบาลสหรัฐกับทางเกาหลีใต้เขากำลังมีการซ้อมรบร่วมกันอยู่แล้วเกาหลีเหนือเขามองว่าเป็นภัยคุกคามแทบไม่ต่างอะไรจากการซ้อมโจมตีเกาหลีเหนือด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับ สำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานว่าคิมจอง-อึนผู้นำสูงสุดได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสหรัฐว่าตอนนี้กำลังบ้าคลั่งกว่าเมื่อก่อนโดยบอกว่าการซ้อมรบร่วมกันระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ที่มีทั้งการซ้อมรบทางทะเลแล้วก็การซ้อมรบทางบกเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีเหนือเทียบเท่าการวางแผนโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์จากสหรัฐซึ่งนอกจากสหรัฐกับเกาหลีใต้จะซ้อมรบร่วมกันแล้วยังมีการส่งอาวุธนิวเคลียร์ด้านกลยุทธ์มากระจายอยู่ตามน่านน้ำรอบๆคาบสมุทรเกาหลีเป็นการถาวรซึ่งล้วนเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีเหนือโดยตรง เพื่อตอบโต้ท่าทีที่คุกคามของสหรัฐและเกาหลีใต้เกาหลีเหนือก็เลยมีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลเชิงยุทธวิธี2ลูกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีและ KCNA ก็รายงานว่าการฝึกซ้อมประสบความสำเร็จด้วยดี
คิมจอง-อึนนะคะได้มีการเรียกร้องให้มีการยกระดับศักยภาพของกองทัพเรือของเกาหลีเหนือ โดยให้เหตุผลว่าน่านน้ำของเกาหลีเหนือถูกล้อมรอบไปด้วยอันตรายจากสงครามนิวเคลียร์ค่ะ ซึ่งคิมจอง-อึนก็ยอมรับว่ากองทัพเรือเกาหลีเหนือ ไม่มีสภาพกำลังที่เข้มแข็งมากพอ แล้วก็ไม่มีอาวุธที่ทันสมัยนะคะ เขาจึงให้สัญญาว่าจะจัดอาวุธใหม่ๆค่ะให้กับกองทัพเรือ ภายใต้นโยบายเกาหลีเหนือที่มีชื่อว่าการขยายปฏิบัติการอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี และระบุว่ากองทัพเรือของเกาหลีเหนือจะกลายมาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแผนการป้องปรามนิวเคลียร์ของประเทศด้วย แล้วนี่ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าคิมจอง-อึนเดินทางไปเยี่ยมศูนย์บัญชาการกองทัพเรือ พร้อมกับลูกสาว แล้วก็ได้ร่วมถ่ายภาพกับนายทหารของกองทัพเรือ ซึ่งก็น่าจะเป็นการยืนยันว่าเขาจะให้ความสำคัญค่ะ กับการพัฒนากองทัพเรือให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ขณะที่หน่วยข่าวกรองนะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้เกาหลีเหนืออาจจะกำลังพูดคุยกับรัสเซีย เพื่อขอให้มีการซ้อมรบทางทะเลร่วมกัน ระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตานะคะ ตอนแรกดิฉันก็พยายามจะส่องดูนะคะ ว่าผู้หญิงใส่สูทสีขาวกางเกงสีดำเนี่ยเป็นลูกสาวของคิมจอง-อึนหรือเปล่าเพราะว่าแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่มาก
ครับเพราะว่าเธอเริ่มปรากฏตัวออกสื่อนะครับก็ในช่วงจริงๆก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองก็จะเห็นว่าโตขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่หรือว่านี่อาจจะเป็นการส่งต่อนะคะ ว่าเธออาจจะเป็นทายาทของคิมจอง-อึนในการเป็นผู้นำเกาหลีเหนือคนต่อไปนะคะ
ครับ